สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรอีกแล้วนะคะ ในช่องของ P.แพร ชาแนล นะคะ ค่ะ ตอนนี้แพรก็ได้เปิดเพจใหม่ เพจ Facebook นะคะ เพจ P.แพร ชาแนล ลูกอีสานพ่อกระเทินนะคะ จั่งใดก็ฝากเข้าไปติดตามได้เด้อค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้แพรก็จะพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่านะคะ มื้อ พอดีเมื่อวานนะคะ ไปเดินตลาดเนาะ ได้ผักหวานมา ทีนี้แพรก็จะแกงผักหวานนะคะ ใส่เห็ดเข็ม แล้วก็จะมีเห็ด อันนี้บ่แน่ใจนะคะ เขาเอิ้นอิหยัง เห็ดโคนเนาะ ไผรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้แหน่เด้อ <laughs> ว่าแม่นเห็ดอิหยังเนาะ แพรก็บ่รู้จ้ะ แต่ว่าแพรก็เคยกินอยู่นะคะ เพราะว่าเคยเห็นเวลาเราไปซื้อตามตลาดนะคะ เขาสิแกง แกงผักหวานนี่แหละใส่เห็ดพวกนี้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการแกงกันเลยค่ะ ว่าแพรสิแกงแบบใดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแพรปิดผักหวานก่อนเนาะ เอาแต่ยอดอ่อนๆมันเนาะค่ะ เนี่ย ได้มาสอง สองสามกำแล้วค่ะ แต่ว่าอีกกำหนึ่งว่าจะเอาไว้ลวกกินกับน้ำพริกเนาะ ผักหวานก็ค่อนข้างที่จะแข็งหน่อยหนึ่งเนาะ บ่คือผักหวานเรา หมู่เราไปเก็บมาใหม่เนาะค่ะ หมู่เราไปเก็บมาใหม่มันสิอ่อนดี อันนี้มันก็เป็นสีแข็งๆแหน่จ้ะ แต่บ่เป็นหยังดอกเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ไปหาเองนะคะ บ่ได้อยู่บ้านช่วงนี้ก็โควิดนะคะ ไปไสบ่ได้เนาะ จั่งว่าก็เลยต้องซื้อเพิ่นค่ะ บ่ได้หาเอง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่แบบ หายจากโควิดซาจักหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแพรก็จะพาไปหาเนาะ ผักหวาน แต่ว่ามันก็เบิดหน้ามันแล้วล่ะค่ะ ก็สิเป็นปีหน้าปีรุนเนาะค่ะ เดี๋ยวแพรปิดผักหวานก่อน เอาแต่ยอดอ่อนๆมันนะคะ ก้านที่มันแข็งๆก็บ่เอา ไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ โอ้ แดดแรงคักค่ะมื้อนี้ ตากผ้าไว้ก็คือสิแห้งดีอยู่ดอกมื้อนี้ โควิดก็เป็นตาย้านนะคะ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของแหน่เด้อจ้ะ ช่วงนี้โควิดระบาดเนาะ เว้นระยะห่างเนาะค่ะ ใส่ผ้าปิดจมูกทุกครั้งที่ออกจากบ้านเนาะค่ะ โรคภัยสิบ่ได้มายามนะคะ ขอให้ปลอดภัยซุผู้ซุคนเนาะ เราจะต้องรอดไปด้วยกัน <laughs> ค่ะ เดี๋ยวแพรจะตำพริกนะคะ พริกใส่แกงนะคะ ก็มีพริก พริกสดนะคะ สอง สี่ หกเม็ด แล้วก็กระเทียมหน่อยหนึ่งค่ะ กระเทียมไทยเนาะ ตำ ตำกะย้านพริกกระเด็นเข้าตา โอเค ได้แล้วค่ะ ค่ะ ก็จะมาล้างผักหวานกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงระยะเวลาที่ว่ารอไฟนะคะ <laughs> แพรก็จะมาชวนคุยนิดนึงนะคะ เพจที่แพรตั้งขึ้นนะคะ ก็ฝากไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรหน่อยเด้อค่ะ ได้สามารถคอมเมนต์นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้แพรได้ก็เฮ็ดให้แพรแหน่เด้อค่ะ เพื่อที่จะแบบเออแพรจะได้มีกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าก็เข้าใจนะคะสำหรับการเฮ็ดแบบคลิป YouTube เฮ็ดแบบหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าว่ามันเฮ็ดยากจั่งซี้นะ แพรก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าแพรก็พยายามแบบฝึก ฝึกฝนเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ในการตัดต่อคลิป ในการถ่ายคลิปมุมใด เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะ แพรก็พยายามทดลองมาแบบหลายวิธีหลายแบบ บางเทื่อก็รู้สึกแบบท้อ ท้อเหมือนกันนะคะว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ แต่ว่าก็คือพยายามแบบปรับ mindset ความคิดของเจ้าของนะคะ คิด คิดใน ในแง่บวกนะคะ มาแล้วค่ะไฟ ค่ะ แพรก็จะตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปค่ะ แล้วก็จะใส่เห็ด ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่ผักหวานลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ หรือผงนัวนั่นแหละที่แพรมักเว้าว่าผงนัวผงนัว <laughs> แล้วก็ใส่รสดีนิดหนึ่งค่ะ ใส่นิดหน่อยพอค่ะ แล้วก็เป็นน้ำปลานะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวแพรชิมรสชาติก่อนนะคะ เดี๋ยวแพรใส่น้ำปลาร้าเพิ่มนิดนึงนะคะ ชิมอีกรอบหนึ่งกัน โอเคค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรขอตัวไปกินก่อนนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ